Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
โอ้โหคนวันเกิดแต่งตัวสวยจังนะ
โอ้โห สุขสันต์วันเกิดนะคะลูกสาว
สุขสันต์วันเกิดนะน้ำปั่น
มีความสุขมากๆนะคะ อ่า อธิษฐานแล้วก็เป่าเลยค่ะ
อธิษฐานว่าไงดังๆดิอ้าว
โอ้โห น่ารักจังเล
เก่ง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 
ย จะทำหน้าแอปแบล น่ารักจังเลย อันนี้เค้กมีสองอันเลยเอลซ่า
อ่ะ ขอกอดมั่งวันเกิดอะ
อันนี้ของใครเค้กเนี้ย
เออ
ของนะ
เออ
นะ
จัน
แล้วอันนี้
อ่ะ
มา
ของใคร
อ่ะเอา
ตากอดก่อน
ของแม
ขอบคุณนะจันด้ว่ยสิ
ขอบคุณนะจันที่
นะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห นะจันกับยีเจ๊กมาเนี่ย เอาเค้กมาให้เนี่ย
แม่อยู่ด้วยไง
ไม่อยู่
ใครบอกแม่
ยาย ปูน <laughs>